ใช่เรื่องง่ายเลย ชีวิตหลังเกษียณของคุณยายวัย หกสิบ ปี ที่ต้องลำบากใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ลูกหลานก็ทอดทิ้ง เพราะเป็นหนี้สหกรณ์เยอะ ไม่มีเงินจะใช้หนี้ ไม่มีเงินให้ลูกหลานใช้ ลูกหลานก็เลยทอดทิ้งให้อยู่คนเดียว คุณยายต้องลำบากหาเงินใช้เพียงผู้เดียว โดยการตำส้มตำขายหน้าโรงเรียน ส้มตำของคุณยายขายดีมาก แต่ละวันก็ได้เงินพอประทังชีวิต จบชีวิตหลังเกษียณของคุณยายวัย หกสิบ ปี ที่แสนรันทด